สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนสีดำสีชมพูที่จะเสริมในเรื่องของการงานนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงานข้อสำคัญค่ะจะทำให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์กับคนรอบข้างนะคะจะทำให้ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันสำหรับสีน้ำตาลสีชมพูบานเย็นค่ะสีฟ้า สามสีนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของการเงินเน้นในเรื่องของโชคลาภโดยตรงเลยเครื่องประดับนำโชควันนี้ค่ะจะเป็นเพชรเป็นนิลแล้วก็หินไหมทองนะคะที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินแล้วก็ความเป็นมงคลต่างๆให้เข้ามาหากับเราสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะยังคงอยู่ที่หลวงพ่อบ้านแหลมปู่ฤาษีแล้วก็พระพิฆเนศนะคะที่ทุกท่านสามารถจะทำการสักการะขอพรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราแล้วใครก็ตามค่ะที่เกิดในเดือนสิงหาคมหรือเกิดในวันนี้นะคะแล้วเราต้องการทำบุญวันเกิดเพื่อเสริมดวงชะตานะคะก็ขอให้ทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธหรือที่โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ อีกอันหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือว่าการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะคะเช่นโคกระบือการปล่อยปลาหน้าเขียงอันนี้นะคะจะเป็นอานิสงส์ให้แคล้วคลาดค่ะอุปสรรคที่มีก็จะค่อยๆหมดไปข้อสำคัญนะคะจะเน้นในเรื่องของสุขภาพให้แข็งแรงด้วยเช่นกันอาหารที่เราจะใส่บาตรก็ดีค่ะถวายสังฆทานก็ดีหรือเลี้ยงพระก็ดีนะคะขอให้มีส่วนผสมของใบกะเพราใบแมงลักหรือใบโหระพานะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นเคล็ดเล็กๆที่จะทำให้มีคนนิยมชมชอบเรานะคะทำให้เรามีเกียรติได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์รักนำมาฝากกันมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นกันสักนิดค่ะว่าเมื่อวานเนี่ยเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ศูนย์ห้าหก แล้วก็ ห้าห้า แล้วก็ในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะเลขที่ออกคือ ศูนย์สี่สี่ แล้วก็ หกศูนย์ สองรอบนี้หลุดไปนะคะแต่ตัวเลขมาเข้าในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ค่ะเลขที่ออกเนี่ยห้าห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้าตัวเน้นค่ะเลขแปดเข้ามาในหลักสิบล่างนะคะแล้วก็ในชุดวินเนี่ยมาทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยค่ะก็คือว่ามีทั้งเลขห้าเจ็ดซึ่งออกสองตัวบนแล้วก็เลขแปดเลขห้านะคะอันนี้ออกสองตัวล่าง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะว่าในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะเป็นเลขเจ็ดเลขสองเลขเก้าเลขห้าเลขแปดแล้วก็เลขหนึ่งเน้นไว้ที่เลขเจ็ดกับเลขสองนะคะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ศูนย์สอง สามสอง สี่สอง แล้วก็หกสอง แล้วก็ในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะจะเป็นเลขสี่เลขเจ็ดเลขหกเลขสามเลขแปดเลขเก้าเน้นไว้ที่เลขสี่กับเลขเจ็ดสำหรับชุดจับคู่นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ด มาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น นะคะในชุดวินได้ที่วางไว้ให้จะเป็นเลขห้าเลขหนึ่งเลขสามเลขศูนย์เลขสี่เลขแปดเน้นไว้ที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะสำหรับชุดจับคู่ค่ะห้า สอง ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งแล้วก็เก้า หนึ่งอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันนี้เลยนะคะ เอ่ออาจารย์รักเนี่ยอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะมันเอ่อบริจาคทานกับคนยากไร้นะคะหรือสัตว์จรจัดอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์อันหนึ่งนะคะที่เราจะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้รับโอกาสดีๆได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ยังเป็นในเรื่องของการต่อโชคต่อลาภด้วย ท้ายรายการค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีโชคดีนะคะรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าเลยพรุ่งนี้เราจะมาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักทางช่องทาง ซี มี ดอท มี เหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและอาจารย์รักขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ